ก็กราบสวัสดีเนี่ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Funky Friday หรือ Friday Night Funky นะครับท่าที่ผมใช้ก็คืออมอนะครับเดี๋ยว นี่อมอ ราคา นี่ผมฟาร์มไปเมื่อเช้าเลย เมื่อวานผมฟาร์มไปประมาณถึงพันคราวนี้ผมฟาร์มมาถึง 1,300 แต่ว่าเกิน ผมก็เลย25แต้ม ฟาร์มต่อเหลือแค่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวผม ให้ทุกคนอ่านอันนี้นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Funky Friday <laughs> ถ้าใครเห็นคำนี้แล้วคนอื่นรู้ว่าผมเป็นคนไทยนี่เขาเตะออกจากเกมเลย <laughs> ถ้าอมอนี่อย่างเท่ เดี๋ยวนะ <laughs> ทาโกเบงโก้ ทาโก อันนี้แค่ตั้งชื่อสั้นๆนะทางโก แล้วก็ชื่อต่อไปก็คือทางเบงโก้ ทาโกเบงโก้ มันมาจากเกม อะไรสักอย่างแหละ มันจะเลือกเพลงนี้เพื่อ คลิปนี้น่าจะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าผมต้องนอน
3, 2, 1, go!
เรียนอะไร เอาท่าเหมือนผมเลยนี่ เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคนให้ใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Funky Friday หรือ Friday Night Funky ลืมเขียน <laughs> ลืม <laughs> เนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่น เกม Funky Friday <laughs> มาเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แต่ว่าเสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าปกติผมอ่านแล้วมันไม่ได้ยินเสียง ต้องมาทำแบบนี้ ดังไหม
3, 2, 1, go!
เสียงพี่พอจะดังนิดนึงนะครับ ปัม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  เมื่อตอนนั้นผมเรียนอะไรเสร็จผมมีสอนวิชาเองทำเสร็จแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้กลับบ้านอ่ะผมก็เลยรอถึงพ่อผมจะกลับบ้านเพราะว่า มันคือเป็นเวลาเรียนอยู่ส่งงานตอนบ่าย 2:30เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าผมจะซื้อท่าของชุดที่แบบร่างสี่นะ เพราะว่ามันเท่ดีผมก็เลยไม่ได้ซื้อผมมาซื้อท่าของอมอก่อนมันเป็นท่าของคนปกติแหละ ปกติผมเล่นเกมไม่ค่อยจะเป็นคนพูดนะผมจะเป็นคนเงียบๆ เอาเพลงจบพอดีเลย 12 แต้มผมตอนนี้ผมมีอยู่ เท่าไหร่อ่ะ224คือถ้าใครแบบกดอัดอยู่แล้วเห็นแต้มตัวเองแบบ ตรงเนี้ยไม่เห็นใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่ตรงช็อปตรงเนี้ย ซ้ายบนตรงนี้นะมันจะมีแต้มให้เราดูอยู่ว่าเรามีอยู่กี่แต้ม ถ้าสำหรับใครมองไม่เห็นแล้วก็ มาดูตรงช็อปได้ หรือขี้เกียจ หรือแบบขี้เกียจมาเดินมาตรงนี้ก็ มากดตรงนี้ได้เลยเป็นรูปกระเป๋าเห็นไหม ท่าเนี้ย ท่านี้เท่ QT เอ้าต่างอยู่กับตรงนี้เอ้ย เอ้ยดีดี นี่เลยเนี่ย1,100เดี๋ยวฟ้ามันวิที่รังเลย ถ้าไหนแพงๆเดี๋ยวค่อยมา ถ้าไหนแพงๆเดี๋ยวผมมารีวิว เอาปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวมา โอเคครับกล่องมาละ เดี๋ยว สำหรับใครที่ยังไม่รู้โค้ดว่าโค้ดเนี่ยคืออะไรนะครับ ให้คุณใส่ 150M แล้วก็ 250M แล้วก็ 100M นะครับไม่ใช่ใส่ไอ้นี้รวมกันนะครับ ใส่ทีละอัน อย่างนี้นะครับ150ผมใส่ไปเรียบร้อย นี่นะครับ 250M นะครับ 150M เหมือนกันนะครับแล้วก็ 100M นะครับ นี่นะครับ โอเค Animation Black Imposter เพื่อ มันจะเล็บแพทเทิร์น เพื่อนผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เพลง บ๊อบแมมโบสินี่อย่างนุ่มอ่ะ ออนสลัดเอาไว้ที่หลัง
Three, two, one, go!
แบบไม่มา แบบไม่มาแหละแต่ตัวมาเอง อุ้ยมันเก่งนะ อุ้ยได้ คลิปนึงน่าจะประมาณ 10-20 นาทีนะครับน่าจะลงไม่ได้หรอก 10-20 นาทีแหละ พักหนึ่งนะ โอ้โหมันไม่พลาดเลย ดูมันไม่พลาดสักตัว โทษทีนะครับผมไปทำไอ้ลูกศรแบบนี้ ทุกคนน่าจะดูยาก เนี่ยมันไม่พลาดเลย ดูคอมโบแบบสมบูรณ์ แล้วผมเล่นเพลงนี้เสร็จเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมจะปิดไอ้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็น มันมาดูยาก มันเป็น impostor จริงไหมเนี่ย ดูถ้าผมจะกดได้ประมาณนี้เมาส์ผมพังแล้ว นี่นะ ปั๊ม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 เนี่ย แต่ impostor ไม่แพงหรอก800เอง แต่ถ้าเอามอนี่1,300เลย จะจบแล้ว ตุ้ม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  เมาพังไหมน่ะ เอามอตกเก้าอี้ นั่งให้มันดีๆสิ ไอปี ผมเคยดูอยู่ว่าอมรมาพูดว่า FBI อะไรสักอย่างแหละ ซ่อนแมป มีตรงไหนที่ผมแบบกดปิดไปมั่งนั้น อันนี้แบบการซ่อนแบบ ขณะ ที่กำลัง ปะทะคู่ อาจจะช่วยลดความกระตุกได้ ไม่อะขอบคุณ156นี่คือ Builder Man นะ อันเนี้ย ตัวอย่างเช่น 156 หรือ Builder Man แหละ Builder Man เป็นคนทำ Builder Man ก็เป็นคนที่แบบกำลังจะเป็นคนซ่อมแบบนะครับ บอกว่าแค่นี้อะ Builder Man อะมีคนกำลังที่จะ ทำแบบ เป็นแบบซ่อมแบบทั้งหมดด้วย บอกว่าแค่นี้อะ <laughs> ยอก ผมว่าต้องฟาร์มอีกนานเลยอ่ะ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย